พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างของเรา เปิดบ้านต้อนรับน้องๆ และคุณครูจากโรงเรียนบ้านเนินทอง ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรค่ะ น้องๆเดินทางมาถึงหน้าบ้านพรผู้สร้างกันแล้วนะคะ พี่ๆ ออกมาต้อนรับน้องๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงกันแล้วก็เชิญเข้าด้านในกันได้เลยนะคะ วิทยากรของเรากำลังรอน้องๆอยู่เลยค่ะ เมื่อน้องๆมาถึงบ้านพรผู้สร้างแล้ว สิ่งแรกที่จะได้รับนั่นก็คือน้ำคนละหนึ่งขวด เพื่อเอาไว้จิบระหว่างทำกิจกรรมนะคะ โดยเฉพาะการทำกิจกรรมกลางแจ้ง เราควรจะมีน้ำพกติดตัวไว้เสมอค่ะ เพื่อเอาไว้ดื่มชดเชยน้ำที่สูญเสียไประหว่างวันนะคะ ได้รับน้ำกันมาแล้วก็ขอเชิญเข้าด้านในอาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้าง เพื่อเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการกันเลยค่ะ มีการแนะนำสถานที่ภายในชุมชนบ้านพรผู้สร้าง ต่อด้วยการแนะนำตัวของพี่เลี้ยงและวิทยากรแต่ละคนค่ะ และหลังจากจบกิจกรรมภายในอาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้างกันไปแล้ว พี่ๆก็จะพาน้องๆไปเดินชมสวนพรผู้สร้างกันค่ะ เริ่มกันด้วยซุ้มผักเลยนะคะ อันนี้เป็นผักเลื้อยค่ะ หนึ่งในผักเลื้อยที่เป็นที่รู้จักมากๆ นั่นก็คือบวบหอมนะคะ นอกจากบวบหอมแล้วเรายังมีน้ำเต้าขวด น้ำเต้าเซียน ให้น้องๆได้ดูได้ศึกษากันด้วยค่ะ เดินตรงต่อมาอีกหน่อย ก็จะพบกับนาข้าวนะคะ ซึ่งภายในนาข้าวของบ้านพรผู้สร้าง เราได้มีการเลี้ยงปลา เลี้ยงกุ้งฝอย เลี้ยงหอยขมเอาไว้ด้วยค่ะ ว่าไปแล้วเราก็มาให้อาหารปลาในนาข้าวกันเลยนะคะ น้องๆต่อแถวรับอาหารปลากันไปคนละหนึ่งกำมือ แล้วเอาไปให้น้องปลากันได้เลยค่ะ น้องๆดูจะสนุกสนานเพลิดเพลินกับการให้อาหารปลากันใหญ่เลยนะคะ ได้เวลาไปฐานกิจกรรมอื่นกันแล้วล่ะค่ะ บอกลาน้องปลาแล้วออกเดินทางกันเลย ฐานกิจกรรมต่อมาเราจะพาน้องๆเดินลอดซุ้มเสาวรสเพื่อไปยังซุ้มถั่วขอหรือถั่วปากอ้ากันค่ะ เห็นต้นของถั่วปากอ้าหรือถั่วขอกันไปแล้ว ต่อไปเราจะพาน้องๆไปชมการทำปุ๋ยหมัก เพื่อเอามาใส่ผักของเรากันนะคะ ปุ๋ยหมักของบ้านพรผู้สร้างเรามีอยู่หลายสูตรด้วยกันค่ะ แต่ปุ๋ยที่นิยมที่สุดในบ้านพรผู้สร้างตอนนี้ ก็จะต้องเป็นปุ๋ยโบกาชินี่แหละค่ะ เพราะใช้เวลาน้อยแถมไม่ต้องกลับกองด้วย น้องๆลองเอาไปทำตามดูนะคะ ให้อาหารปลาในนาข้าวมาแล้ว ตอนนี้เราจะมาให้อาหารปลาในบ่อกันบ้างนะคะ ให้อาหารปลาในบ่อกันไปแล้ว ต่อไปเราจะพาน้องๆ ไปชิมยอดผักกูดอ่อนๆ ภายในแปลงผักไร้สารของเรากันค่ะ ได้ยอดผักอ่อนๆไปแล้วก็ลองชิมกันเลยนะคะ ชิมผักกูดเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อไปชมแหนแดงในกะละมังกันค่ะ แหนแดงเป็นพืชที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ สามารถนำไปให้อาหารสัตว์และยังสามารถนำไปหมักเป็นปุ๋ยให้กับพืชได้อีกด้วย ใกล้ๆกับฐานกิจกรรมการเพาะเลี้ยงแหนแดง ก็ยังมีเล้าเป็ดและเล้าไก่ของบ้านพรผู้สร้างอีกด้วยค่ะ เราเข้าไปหาน้องเป็ดและน้องไก่กันเลยนะคะ หลังจากที่ให้น้องๆได้คลุกคลีกับน้องไก่กันไปแล้ว เราก็จะให้น้องๆไปเก็บไข่ไก่ในเล้ากันค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เด็กๆเก็บไข่ไก่มาได้แล้ว ก็เอามาวางจัดเรียงไว้ในแผงให้สวยๆเลยนะคะ ออกจากเล้าไก่เราจะไปเล้าเป็ดกันต่อเลยค่ะ เก็บไข่เป็ดในเล้าเป็ด เพื่อเอามาใส่ไว้ในแผงให้สวยงามเช่นกันนะคะ เด็กๆแต่ละคนเก่งมากๆเลยล่ะค่ะ
เก็บมาได้คนละหลายฟองเลย
เก็บไข่เป็ดกันเสร็จแล้ว เราจะให้น้องๆเดินทางต่อไปยังแปลงผักไร้สารของบ้านพรผู้สร้างนะคะ เริ่มต้นกันที่แปลงข้าวโพดไร้สารของบ้านพรผู้สร้างเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวโพดของเรากำลังเริ่มติดฝักแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้วงจรของข้าวโพดกันเลยดีกว่าค่ะ ได้ความรู้จากแปลงข้าวโพดกันมาแล้ว เราจะไปยังแปลงผักอื่นๆกันต่อตอนนี้เลยค่ะ แปลงผักไร้สารของบ้านพรผู้สร้าง เรามีผักมากมายหลายชนิดเลยนะคะ และผักที่เราจะให้น้องๆได้ชิมกันสดๆในวันนี้ นั่นก็คือถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวอ่อนๆ เด็ดมาใหม่ๆจากต้น หวานกรอบอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ น้องๆได้ชิมแล้วก็ติดใจ ขอเพิ่มคนละอันสองอันเลยนะคะ ส่วนผักชนิดนี้คือผักโขมแดงค่ะ และไปต่อกันที่ใบกะเพรา ใบกระเพราหอมๆ มีฤทธิ์ช่วยขับลมด้วยนะคะ มีประโยชน์สุดๆไปเลยค่ะ ส่วนนี้คือว่านกาบหอยค่ะ ว่านกาบหอยมีสรรพคุณช่วยแก้หวัด แก้ไอด้วยนะคะ แปลงใกล้ๆกันก็จะเป็นผัก watercress ค่ะ watercress หรือสลัดน้ำ เป็นที่นิยมในหมู่คนรักสุขภาพ เพราะมีประโยชน์สูงค่ะ ผักชนิดนี้ได้ฉายาว่าเป็นราชินีของผักเพื่อสุขภาพเลยนะคะ เรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าราชินีแห่งผักเพื่อสุขภาพรสชาติจะเป็นยังไง แปลงต่อมาเราจะพาน้องๆไปชมแปลงผักกาดหอมกันนะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลงที่เราต้องการจะเก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ ดังนั้นผักกาดหอมก็เลยจะขึ้นต้นสูงแบบนี้เลยค่ะ ผักชนิดต่อไปของเรานั่นก็คือกะหล่ำปลีนะคะ กะหล่ำปลีไร้สารสดๆ ตัดออกมาจากต้นให้น้องๆได้ชิมกันเลย ผักกะหล่ำปลีหวานกรอบ สามารถนำมาทานสดๆก็ได้ หรือจะนำไปปรุงอาหารก็หลากหลายไม่แพ้กันเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปเก็บผักบุ้งเพื่อเอาไปให้น้องกระต่าย ในจุดชมกระต่ายของบ้านพรผู้สร้างกันนะคะ ได้ผักบุ้งมาแล้วก็เดินทางไปหาน้องกระต่ายกันเลยค่ะ ที่จุดเข้าชมกระต่ายของบ้านพรผู้สร้าง นอกจากกระต่ายแล้วเรายังมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องกระรอก นกแก้ว ไก่ขนทวน ไก่เตี้ย พันธุ์น่ารักน่ารักต่างๆ และยังมีเม่นแคระกับหนูแกสบี้ หนูขวัญ เอาเป็นว่าเยอะแยะมากมายจนบอกไม่หมดเลยล่ะค่ะ เราจะให้เวลาน้องๆได้สนุกสนานเพลิดเพลินกับสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยของเราสักครู่หนึ่งนะคะระหว่างนี้ก็ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ก่อนจะไปพักเที่ยงกัน เราจะพาน้องๆไปชมน้องแพะกันก่อนนะคะ น้องแพะของเราอยู่ไม่ไกลจากจุดเข้าชมกระต่ายมากนักค่ะ ระหว่างทางก็ยังมีพืชผักอื่นๆ ให้น้องๆได้ศึกษาด้วยนะคะเช่นต้นนี้คือต้นส้มปล่อยค่ะ หาทานได้ยากแล้วนะคะ น้องๆลองชิมกันเลยค่ะว่ารสชาติของต้นส้มปล่อยจะเป็นยังไงกันบ้าง ออกจากแปลงส้มปล่อย เราจะพาน้องๆเข้าแปลงมะเขือไปเก็บมะเขือทานกันนะคะ มะเขือกรอบๆเด็ดออกมาจากต้นแบบนี้ จะมีรสชาติที่หวานมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ได้เวลาไปหาน้องแพะกันแล้ว น้องๆมารับหญ้ากันไปคนละหนึ่งกำมือ เอาไปให้น้องแพะได้เลยนะคะ นอกจากน้องแพะตัวใหญ่ๆแล้ว เรายังมีน้องแพะตัวเล็กๆ เอาไว้ให้น้องๆ ได้จับได้ลูบได้อุ้มกันค่ะ นอกจากนี้แล้ววิทยากรของเรายังใจดี ให้น้องๆ ได้ลองขี่แพะกันด้วยนะคะ แต่ทุกๆขั้นตอนจะต้องอยู่ในความดูแลของพี่เลี้ยงอย่างใกล้ชิดค่ะ สนุกสนานกันมาพักใหญ่แล้ว เราคงจะต้องบอกลาน้องแพะ เพื่อไปยังฐานกิจกรรมอื่นกันก่อนแล้วล่ะค่ะ ออกจากเล้าแพะเราจะพาน้องๆไปยังบ้านเห็ดของพรผู้สร้างนะคะ เห็ดที่บ้านพรผู้สร้างจะเป็นเห็ดนางฟ้าและเห็ดนางรมค่ะ เห็ดเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ และยังสามารถนำไปทำได้หลากหลายเมนูอีกด้วย ออกจากบ้านเห็ดก็จะเป็นซุ้มผักเลื้อยนะคะ วิทยากรพาน้องๆเข้ามาเก็บถั่วพูไปชิมกันแล้วล่ะค่ะ น้องๆที่ได้ถั่วพูมาแล้วก็ลองชิมกันเลยนะคะ ข้างๆก็ยังมีดอกอัญชันอีกด้วย เราไปเด็ดมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าดอกอัญชันรสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนที่เห็นอยู่นี้คือลูกตำลึงนะคะ ออกจากแปลงผักเลื้อย เราจะพาน้องๆไปยังพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถีค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถี เรามีอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะสาธิตให้น้องๆ ได้เรียนรู้เส้นทางของข้าว ก่อนที่จะมาเป็นข้าวสุกให้พวกเราทานกันด้วยนะคะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันนะ
ได้เวลาพักเบรกกันแล้ว เราไปล้างไม้ล้างมือ แล้วมาต่อแถวรับอาหารเบรกไปทานกันเลยค่ะ อาหารพักเบรกของน้องๆในวันนี้คือมินิพิซซ่า ทานคู่กับน้ำอัญชันมะนาว รสชาติจะอร่อยลงตัวขนาดไหน ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ น้องๆมาเข้าแถวเพื่อรับอาหารเบรกไปทานเรียบร้อยเลยนะคะ เมื่อรับอาหารไปแล้วก็สามารถไปเลือกนั่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ เพราะที่บ้านพรผู้สร้างของเรามีมีพื้นที่ให้น้องๆได้นั่งทานกันอย่างสบายใจค่ะ เมื่อน้องๆทานหมดแล้ว เรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้น้องๆได้ทำกันนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนที่เริ่มต้นง่ายๆ เพียงแค่ล้างทำความสะอาด อุปกรณ์จานชามของตนเอง เพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้บ่มเพาะการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน และเรียนรู้ที่จะรักษาสุขอนามัยของตนเองค่ะ เมื่อเสร็จภารกิจแล้วน้องๆยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมกับพี่ๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างได้ด้วยนะคะซึ่งกิจกรรมนี้คือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเงินตราของพี่ๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้าง ด้วยการจัดตั้งแบรนด์ และผลิตสินค้า เพื่อนำมาแลกเปลี่ยนเงินตรากับน้องๆค่ะ หลังจากพักเบรกเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้น้องๆได้ทำกันด้วยนะคะ โดยกลุ่มแรกเราจะไปทำขนมครกแป้งโม่กันค่ะ วัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆ พี่ๆได้เตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อถึงเวลาน้องๆ ก็มายังพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถีไทย แล้วมาเริ่มทำขนมครกแป้งโม่กันเลยค่ะ เริ่มกันด้วยการโม่แป้งเลยนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะไปช่วยกันหั่นธัญพืช เพื่อเอามาตกแต่งหน้าขนมครกค่ะ โม่แป้งกันอย่างเมามันจนได้แป้งมาแล้ว เราก็ตอกไข่ใส่ลงไปในเครื่องโม่ แล้วโม่บดลงไปกับข้าวเลยค่ะ ผลัดกันทำไปเรื่อยๆจนครบทุกคนเลยนะคะ เมื่อได้แป้งที่ต้องการแล้ว เราก็จะนำแป้งที่ได้ไปผสมกันค่ะ ในส่วนของธัญพืชที่เราจะนำมาโรยหน้าขนม เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆที่บ้านพรผู้สร้าง จะมีพี่ๆคอยเก็บภาพ เก็บวิดีโอของน้องๆ และส่งให้กับคุณครูด้วยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำแป้งมาผสม และแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน นั่นก็คือส่วนของตัวและส่วนของหน้าค่ะ หยอดส่วนของตัวลงไปก่อน จากนั้นก็หยอดส่วนของหน้าลงไป ปิดท้ายด้วยการโรยธัญพืชต่างๆ ลงไปบนหน้าขนม จากนั้นก็ปิดฝา ปล่อยเอาไว้ให้สุกเลยนะคะ เมื่อสุกแล้วเราก็จะมาเริ่มแคะกันค่ะ ขนมสุกดีแล้วเรามาเริ่มแคะกันเลยนะคะ แคะขนมออกมาจากหลุมขนมครก จากนั้นก็พักไว้ให้เย็น แล้วเรามาชิมพร้อมกันนะคะ ขนมเริ่มเย็นตัวลงแล้ว น้องๆมาชิมกันได้เลยค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองในวันนี้เราจะพาน้องๆมาทำขนมปังหรรษาที่อาคารนันทนาการบ้านพรผู้สร้างค่ะและอุปกรณ์ต่างๆมีให้น้องครบพร้อมหมดแล้วนะคะ
วัตถุดิบและ
เมื่อมาถึงเราก็จะไปเก็บไข่ไก่ในเล้าเป็ดเล้าไก่บ้านพรผู้สร้าง เพื่อเอามาทำขนมในวันนี้ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่นะคะ น้องๆไปเก็บได้จากในรังเลยค่ะ ได้ไข่ไก่มาแล้วก็เดินทางมายังอาคารนันทนาการของบ้านพรผู้สร้าง เพื่อเริ่มกิจกรรมขนมปังหรรษากันเลยนะคะ มาถึงอาคารนันทนาการแล้ว วิทยากรของเราก็จะอธิบาย เกี่ยวกับวิธีการทำให้น้องๆได้ฟังก่อนที่จะแจกอุปกรณ์และวัตถุดิบให้กับน้องๆเอาไปทำกันนะคะ
แต่ละกลุ่มจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่เสมอค่ะ เพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้อย่างเข้าใจ และมีความปลอดภัยในการเรียนรู้ค่ะ ว่าแล้วก็ไปชมบรรยากาศของน้องๆกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้ขนมปังของน้องๆจะหรรษาขนาดไหน เทคนิคการตีไข่ของแต่ละคนชำนาญมากๆเลยนะคะ สงสัยพี่ๆต้องไปเรียนรู้เทคนิคการตีไข่จากน้องๆแล้วล่ะค่ะ เพียงแค่น้องๆเอาขนมปังลงไปย่างในเนยหอมๆ กลิ่นก็หอมตลบอบอวนไปทั่วอาคารแล้วนะคะ ไม่ต้องชิมก็รู้ได้เลยค่ะ ว่าจะอร่อยมากๆแน่นอนขนมปังสุกดีแล้ว เราก็จะเอาขึ้นมาพักไว้ในจานค่ะ จัดแต่งให้สวยงาม แล้วตั้งชื่อเมนูเป็นของน้องๆเองได้เลยนะคะ การทำขนมปังหรรษาไม่ยากเลยนะคะ สามารถนำมาเป็นอาหารเช้า ให้กับคุณพ่อคุณแม่ทานได้ด้วย ยิ่งเอามาทานคู่กับนมและน้ำตาล อร่อยลงตัวสุดๆเลยล่ะค่ะ น้องๆทำเป็นกันแล้ว อย่าลืมเอากลับไปทำที่บ้าน ให้คุณพ่อคุณแม่ทานกันด้วยนะคะจบกิจกรรมของวันนี้แล้วนะคะ เราจะพาน้องๆไปรับประทานอาหารกลางวัน ก่อนที่เราจะปิดกิจกรรมในวันนี้กันค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดมือของตนเองแล้ว ก็ไปรับอาหารมานั่งทานได้เลยนะคะ เมนูในวันนี้คือไก่ทอดกระเทียมค่ะ น้องๆมารับอาหารไปนั่งทานกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะทานเสร็จแล้วก็นำจานและถ้วยมาล้างทำความสะอาด ที่ฐานกิจกรรมเริ่มต้นพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนได้เลยนะคะ เมื่อน้องๆทำความสะอาดกันเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว พี่จะมีเวลาให้น้องๆได้ผ่อนคลายและรีแลกซ์กันสักครู่ ก่อนที่เราจะไปปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการค่ะ
ค่ะก็ในนามตัวแทนของท่านผู้อำนวยการนะคะโรงเรียนบ้านเนินทองนะคะและในนามของนักเรียนนะคะคณะครูทุกท่านนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางบ้านพรผู้สร้างเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับนักเรียนของเรานะคะซึ่งกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะคะถือได้ว่าหาทำได้ยากแล้วนะคะสำหรับเด็กนักเรียนในยุคนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอชื่นชมนะคะและก็หวังว่าในโอกาสหน้านะคะเราก็คงจะได้เข้ามาใช้บริการกับพรผู้สร้างอีกครั้งค่ะต้องขอบพระคุณมากค่ะเด็กๆขอเสียงปรบมือให้กับคณะทีมวิทยากรค่ะ
ค่ะงั้นก็ขอเสียงปรบมือให้คุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ทางบ้านพรผู้สร้างต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครูและน้องๆ จากโรงเรียนบ้านเนินทองมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจให้พวกเราได้ดูแลทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ และพวกเราก็ยินดีมากๆ ถ้าจะได้โอกาสดูแลทุกๆท่านในครั้งหน้านะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ อยากจะเข้ามาศึกษา ดูงาน ทำกิจกรรม หรือเข้าค่ายพักแรมที่บ้านพรผู้สร้างของเรา สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจพรผู้สร้างนะคะ แล้วมาพบกันที่บ้านพรผู้สร้างสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ